ครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 580 นะครับ มีพระสวยๆนะครับ 25 รายการมานำเสนอนะครับ 23 รายการแรกก็องค์ละ 200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษ 2 รายการนะครับ 24 กับ 25 เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ ก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับนี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับไลน์บ้านมุงพระเครื่องคือหมูนะครับ ชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ID ไลน์นะครับ MOORAM2 นะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไร้แตกหักชำรุดสูญหาย ผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับ เริ่มรายการที่ 1 ของ EP ที่ 580 นะครับ รายการที่ 1 จะเป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาก็สวยๆนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เนื้อผงล้วนนะครับ ผงพุทธคุณนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ รายการที่ 2 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ พระมีคาบกุคาบอะไรนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นรายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 3 ก็เป็นผ้าสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์วัดเกตมีกระเทาะมุมบนนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ เนื้อหาก็เก่าจัดๆเลยนะครับนี่ รายการที่ 4 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อดีนะครับ มีการตัดข้างตัดไม่สุดนะครับนี่ ให้รู้เลยนะครับว่าเป็นพระตัดข้างนะครับ ตัดลงไปอย่างนี้นะครับ เป็นพิมพ์คล้ายๆอกคุดนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับรายการที่ 4 รายการที่ 5 เนื้อดีนะครับ องค์นี้ผมเคยได้มาครั้งแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นผงล้วนนะครับ เป็นผงล้วนๆนะครับ เป็นพญาครุฑนะครับ เป็นที่ไหนผมไม่ทราบนะครับ แต่พิมพ์ทรงติดสวยงามนะครับนี่ ปีกนี่เป็นขนเลยนะครับนี่ เป็นรายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 6 เป็นผ้าปิดตานะครับ เนื้อออก ผงใบลานนะครับ มีค่ากุนะครับ รายการที่ 6 นะครับ รายการที่ 7 เป็นตะกรุดลายธงชาตินะครับ เนื้อในเป็นตะกั่วนะครับ เป็นตะกั่วนะครับ ม้วนแบบนี้นะครับ ความยาวของตะกรุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วนะครับ 3 นิ้วเป๊ะเลยนะครับ เป็นลายธงชาตินะครับนี่นะครับ เป็นรายการที่ 7 นะครับ ตะกรุดลายธงชาตินะครับ รายการที่ 8 เป็นผ้าปิดตานะครับ เนื้อผงนะครับ ศิลปะแบบนี้ก็ต้องเป็นวัดหนองบัวกาญจนบุรีนะครับ เป็นรายการที่ 8 นะครับ รายการที่ 9 เป็นเหรียญนะครับ เคยได้มาบ่อยนะครับเป็นเหรียญช้างกงจักรนะครับ ขอบสตางค์นะครับด้านหน้าเป็นฉัตรนะครับเหรียญใหญ่นะครับความกว้างของเหรียญนะครับอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งเลยนะครับ เหรียญค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นรายการที่ 9 นะครับ รายการที่ 10 เป็นพระขุนแผนนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ ผงพายกุมารด้านหลังฝังพระเนื้อชินตะกัวนะครับ นี่ก็เคยได้มานะครับนี่นะครับเป็นเนื้อออกชมพูชมพูนะครับปูนแห้งนะฮะรายการที่ 10รายการที่ 11เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อดินนะครับ อันนี้ได้มาบ่อยแต่ว่าก็มีคนปิดไปบ่อยมีกระเทาะนะครับกระเทาะข้างกระเทาะบนนะครับอันนี้เป็นปี 13นะครับของวัดช้างให้นะครับ เป็นรายการที่ 11นะครับ รายการที่ 12ก็เหมือนกันนะครับเผื่อท่านใดชอบนะครับ อันนี้หน้าตาจะติดชัดกว่าองค์เมื่อกี้นิดนึงนะครับเป็นแบบเดียวกันนะครับเป็นปี 13นะครับมีค่าปวกนะครับ อันนี้เป็นปี 13โดยชัดเจนนะครับเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับเพราะอันนี้ผมได้มาบ่อยนะครับ รายการที่ 12นะครับรายการที่ 13เป็นพระ บัวรอบหลวงปู่ทวดนะครับเป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ นี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเป็นรายการที่ 13นะครับ อันนี้เคยไลฟ์ไปแล้วนะแล้วก็ เขาสั่งไว้แล้วก็ไม่ได้เอานะครับเลยเอามาไลฟ์ใหม่นะครับรายการที่ 13นะครับ รายการที่ 14ก็ยังเป็นหลวงปู่ทวดอยู่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ทรงเนื้อว่านค่อนข้างหน้าตาขึงขังนะครับแต่เป็นเลี่ยมพลาสติกนะครับ ด้านหลังมียันแบบนี้แต่ผมไม่ทราบอันนี้เป็นที่ไหนนะครับ แต่เนื้อหาพิมพ์ทรงนี้คมชัดลึกเลยนะครับ เลี่ยมพลาสติก ไว้เลยนะครับพร้อมห้อยนะครับรายการที่ 14รายการที่ 15เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับบางคลานนะครับหล่อ ตัดช่อนะครับพิมพ์ทรงเนื้อหาสวยงามนะครับ เนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะครับรายการที่ 15รายการที่ 16เป็นพระเนื้อชินนะครับเป็นพิมพ์พระล่วงนั่งนะครับ เนื้อชินนะครับหลังลายผ้านะครับ ข้างนี้ตัดสิวนะครับดูแล้วตัดสิวนะครับเนี่ยเพราะว่าตัดไม่เท่ากันนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงมีความเก่านะครับเป็นรายการที่ 16รายการที่ 17เป็นพระขุนแผนนะครับ ขุนแผนเนื้อผงล้วนนะครับ เป็นผงสีขาวนะครับ เป็นรายการที่ 17นะครับ เป็นรายการที่ 17นะครับ รายการที่ 18เป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อเก่านะครับด้านหลังมียัน5แบบนี้ หล่อตัดช่อนะครับไม่ทราบที่นะครับแต่เป็นเหรียญค่อนข้างมีอายุนะครับ ไม่ทราบที่มานะครับรายการที่18รายการที่19เป็นพิมพ์โมคลานะครับเนื้อดินนะครับ พิมพ์ทรงแบบนี้ผมเคยได้มาเขาเป็นทาง สิงห์บุรีนะครับเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อเชยวัดท่าควายนะครับรายการที่19นะครับ รายการที่20เป็นพระลีลานะครับเป็นพระลีลาเนื้อดินนะครับข้างเม็ดนะครับยืนค่อนข้างจะ โบราณดีนะครับค่อนข้างจะแปลกตาดีนะครับพิมพ์ทรงนะครับเนื้อหาดีนะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับเป็นรายการที่20นะครับ รายการที่21เป็นพระนางพญานะครับเป็นพิมพ์อกนูนนะครับนี่นะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงเก่าดีนะครับ เป็นรายการที่21นะครับนี่พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ รายการที่22เป็นพระ ศิวลีเนื้อดินเผานะครับ พิมพ์ทรงเนื้อหาสวยงามนะครับเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ เป็นรายการที่22นะครับรายการที่23เป็นพระศิวลีเหมือนกันนะครับเป็นศิวลีเนื้อ ผมดูว่าเป็นเนื้อผงนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับองค์ค่อนข้างจะโตนิดนึงนะครับออกผงสีน้ำตาลนะครับส่วนสูงอยู่ที่2นิ้วเลยนะครับ เป็นศิวลีที่ไหนอะไรนี่ไม่ทราบจริงๆนะครับแต่ถ้าให้เดาก็ต้องเป็นหลวงพ่อกวยนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับก็บอกเป็นไกด์ไลน์เฉยๆนะเผื่ออาจจะผิดนะครับ เป็นรายการที่23ครบ23รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษรายการที่24นะครับเป็นพระขุนแผนพายคู่นะครับ สภาพยังอยู่เป็นองค์อยู่นะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ เนื้อค่อนข้างเก่านะครับพราวนี้นะครับเป็นพายคู่กุบ้านกลางนะครับ นี่นะครับ อันนี้เอาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับขุนแผนพายคู่นะครับนี่นะครับ มาอยู่เป็นคู่เลยนะครับนี่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับส่วนอันนี้เป็นเข็มขัดเก่านะครับผมไปเหมาได้มา อันนี้ผม บอกไปเลยว่าความยาวผมวัดไว้ก่อนนะครับนี่รูปทรงเป็นอย่างนี้เข็มขัดไม่มีขาดไม่มีซ่อมไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าผมดูว่าเป็นงานเก่าโบราณนะครับแต่ไม่ใช่เงินนะครับน่าจะเป็นนิกเกิลนะครับ แต่รูปทรงอย่างนี้นะครับใช้การได้ดีนะครับความยาวของเข็มขัดนะครับ หัวถึงท้ายเลยนะครับยาวสุดเลย73 37 นิ้วนะครับ เป็นงานโบราณนะครับเป็นงานโบราณนะครับนี่แต่ว่าผมวัดให้ลำบากผมได้วัดก่อนไลฟ์นะครับความยาวอยู่ที่37นิ้วนะครับ นี่ก็เอาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นงานเก่านะครับเผื่อท่านใดชอบนะครับเป็นของโบราณนะ นี่นะครับเป็นงาน เก่าๆเลยนะครับนี่ ผมได้มาแบบนี้ผมก็เหมาไปแบบนี้เลยนะ เหมามาแบบนี้ก็ขายไปอย่างนี้เลย ความยาว 37 นิ้วนะครับ เป็นเข็มขัดเก่าโบราณนะครับ เป็นเนื้อ คล้ายๆนิกเกิลนะครับเขาเป็นไม่ใช่เนื้อเงินนะครับ ไม่ใช่เนื้อเงิน เขาเขียนตาร้านไว้ด้วยนะครับ โค้ดเต็กเซ้งอะไรสักอย่างผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับ มันมีเขียวๆติดอยู่นะครับนี่นะครับ จะมีเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีตอกอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะตอกเป็นชื่อร้านชื่ออะไรนะ เป็นงานเก่าจริงนะครับ อันนี้เป็นงานโบราณนะครับ เป็นเข็มขัดสมัยโบราณนะครับ อันนี้ผมก็เอาที่ 300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นเข็มขัดความยาว 37 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ผมวัดก่อนไลฟ์ให้แล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้เลย 300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบ 25 รายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เกิดสงครามบ้าง เกิดน้ำท่วมบ้าง ท่านใดไม่สะดวกดูกันเฉยๆก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร เอาที่ว่าเรา สะดวกและไอ้นี่จริง ๆ นะครับ แต่ผมก็มีหน้าที่ว่า ยังมีอะไรทำอยู่ก็ไลฟ์ไปนะครับ ดูให้ชอบแล้วก็ปิดไปดูไม่ชอบก็ดูเล่นๆไม่เป็นไรนะครับ เหตุการณ์บ้านเมืองเราไม่ปกตินะครับ ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยสวัสดีครับ